เชื่อว่าทุกคนคงรู้จักหลักธรรมในพระพุทธศาสนากันมาไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นมรรคแปด อิทธิบาทสี่ อบายมุขหก หรืออริยสัจสี่ ซึ่งในส่วนของวิดีโอนี้จะมาพูดถึงอริยสัจสี่กันค่ะ อริยสัจสี่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดได้สรุปลงไปในหลักธรรมนี้แล้ว อริยสัจสี่แบ่งออกเป็นทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ซึ่งในแต่ละอันนั้นจะมีหลักธรรมแยกย่อยออกมาอีก แต่ในส่วนของวิดีโอนี้ขอพูดแค่หลักธรรมของสมุทัยนะคะ สมุทัยคือความจริงของทุกข์ ดังนั้นสมุทัยจึงเป็นธรรมที่ควรละ เพราะเป็นธรรมที่ให้โทษ ดังเช่นหลักธรรมต่อไปนี้ นิยาม 5 พระพุทธศาสนาสอนหลักความจริงว่าสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ เป็นนามธรรมหรือรูปธรรม เป็นสิ่งมีชีวิตหรือเป็นสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดล้วนไปเป็นตามธรรมดาแห่งเหตุปัจจัย เรียกว่ากฎธรรมชาติหรือนิยาม ซึ่งแปลว่ากำหนดอันแน่นอน หรือความเป็นไปอันมีระเบียบแน่นอน พระพุทธเจ้าได้แสดงกฎธรรมชาติหรือนิยามไว้ 5 อย่าง คือ 1. อุตุนิยาม เป็นกฎธรรมชาติเกี่ยวกับลม ฟ้า อากาศ ฤดูกาล เช่น การที่คนไอหรือจาม การที่ดอกบัวบานในตอนกลางวันและหุบในตอนกลางคืน 2. พืชนิยาม เป็นกฎธรรมชาติเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ หรือที่เรียกกันว่าพันธุกรรม เช่น ต้นมะม่วงจะออกผลมาเป็นมะม่วง ไม่มีทางออกผลมาเป็นส้มแน่นอน 3. จิตตนิยาม เป็นกฎธรรมชาติเกี่ยวกับการทำงานของจิตใจ หรือกระบวนการรับรู้ เป็นกฎที่กำหนดว่าการกระทำแบบนี้จะส่งผลให้เกิดอารมณ์แบบใด เช่น การรับรู้ผ่านจมูก เมื่อเราได้กลิ่นอาหารและเราจะรู้สึกหิว 4. กรรมนิยาม เป็นกฎธรรมชาติเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ คือการรับผลกรรมของการกระทำที่ตัวเองก่อไว้ แบ่งออกเป็น2ฝ่ายคือ ความดีและความชั่ว เช่น ถ้าเราทำดีก็จะได้ดี และทำชั่วก็จะได้ชั่ว 5. ธรรมนิยาม เป็นกฎธรรมชาติเกี่ยวกับความเป็นเหตุเป็นผล หรือก็คือทุกปัญหาย่อมมีสาเหตุของมัน ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ โดยไม่มีที่มาที่ไป ค่ะ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีความน่าเบื่อสักเล็กน้อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ